อันนี้คือ อันนี้แบ่งให้พี่กรณ์แล้วเนี่ยยังเหลือนะ
เดี๋ยวหนูกินยำใบชาอีก โอเคไหมคะหนูกินยำใบชาเพิ่ม
เอางี้อยู่จากการจำไปใช้เขา
งั้นอยู่กินนี้ให้เขา จำได้อยู่ทำได้เขารู้อยู่ไม่ อยู่แล้ว
ทุกคนเชื่อไหมหมดเนี่ย ประมาณไม่ถึง 5
5 บาท
ถูกมาก
5 บาท เร็ว
ไม่ถึง3 แล้วไม่ถึง4แล้ว
พารา มาเร็ว
ฮะ
มาเร็ว มาเร็วพร้อมแล้ว ก็เดี๋ยวพาไปวิ่งรอบฟาร์ม
ดูจานนี้ป่ะ
พาไปกินยำใบชา
ไม่งั้นโยนถ้วยนี้ป่ะ
ไม่เอาจานยูมาวางก่อนแล้วเอาถ้วยวางซ้อนกัน เพราะว่า
เหมือนเขากินข้าว2จาน นะวันนี้
หนึ่งจานครึ่งแล้วกันให้เครดิตเขานิดนึง
ได้